น้องๆทำอะไรกันอยู่มาเล่นด้วยกันไหม มาเล่นเกมแสนสนุกกับวิทยาศาสตร์ใกล้ตัวค้นหาคำตอบไปด้วยกัน วิทยาตะลุยเกมมหาสนุก
สวัสดีครับน้องๆ เรามาเจอกันอีกแล้วนะ
วันนี้เรามาเรียนรู้เรื่องของท้องฟ้าและดวงดาวกัน
ท้องฟ้าบนโลกของเรามีดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์และดวงดาว ในเวลากลางวันจะมองเห็นดวงอาทิตย์ น้องๆ อย่ามองดวงอาทิตย์ด้วยตาเปล่าเป็นอันขาดนะครับ และเวลากลางคืนจะสามารถมองเห็นดวงจันทร์และดวงดาวได้ในทุกๆวันครับ ซึ่งรูปร่างของดวงจันทร์ที่เราเห็นอาจเปลี่ยนแปลงในแต่ละวันขึ้นอยู่กับว่าเป็นข้างขึ้นหรือข้างแรมครับ
เพื่อนๆ พร้อมที่จะไปเรียนรู้และเล่นเกมสนุกๆด้วยกันแล้วใช่ไหม เอาล่ะ ไปลุยกันเลย
มาเริ่มกันที่ข้อแรกเลยนะ
เพื่อนๆ รู้ไหมว่าทำไมเวลากลางวันเราถึงมองไม่เห็นดาวบนท้องฟ้า
แต่ละข้อพี่แว่นจะให้เวลา สิบ วินาทีนะครับ A ถูกเมฆเคลื่อนที่บังจนมิด B ไม่มีดาวอยู่บนฟ้าในเวลากลางวัน C แสงสว่างจากดวงอาทิตย์กลบแสงของดาวคำตอบคือข้อ C แสงสว่างจากดวงอาทิตย์กลบแสงของดาวนั่นเองครับ เพราะว่าในเวลากลางวันแสงจากดวงอาทิตย์สว่างมากจนกลบแสงจากดวงดาว จึงทำให้เรามองไม่เห็นดวงดาว แต่พอตกกลางคืนไม่มีแสงอาทิตย์แล้ว เราจะเห็นดวงดาวต่างๆเต็มท้องฟ้าเลย
เพื่อนๆเองก็ลองออกมาดูดาวตอนกลางคืนกันได้นะครับ
ข้อต่อไปกันเลยครับ
ดวงอาทิตย์และดวงจันทร์ขึ้นและตกทางทิศใด A ขึ้นทางทิศตะวันออกและตกทางทิศตะวันตก B ขึ้นทางทิศตะวันตกและตกทางทิศตะวันออก C ขึ้นทางทิศเหนือและตกทางทิศใต้
คำตอบคือข้อ A โลกของเรามีรูปร่างเป็นทรงกลมที่นอกจากจะหมุนรอบตัวเองแล้วยังโคจรรอบดวงอาทิตย์ไปด้วยทำให้เมื่อเรามองจากผิวโลกจะเห็นดวงอาทิตย์ขึ้นทางด้านหนึ่งจึงมีการกำหนดให้ด้านนั้นเป็นทิศตะวันออกและเราจะเห็นดวงอาทิตย์ตกทางอีกด้านหนึ่งจึงมีการกำหนดให้ด้านนั้นเป็นทิศตะวันตกซึ่งการขึ้นและตกของดวงอาทิตย์นี้นั้นเกิดขึ้นหมุนเวียนในรูปแบบซ้ำๆกันในทุกๆวัน ส่วนดวงจันทร์เป็นดาวบริวารดวงเดียวของโลก โดยดวงจันทร์จะหมุนรอบตัวเองขณะโคจรรอบโลก โดยที่โลกก็หมุนรอบตัวเองด้วยเช่นกัน ดังนั้นการหมุนรอบตัวเองของโลกในทิศทางทวนเข็มนาฬิกา ทำให้น้องๆอาจมองเห็นดวงจันทร์ปรากฏขึ้นทางด้านทิศตะวันออกและตกทางด้านทิศตะวันตก หมุนเวียนในรูปแบบซ้ำๆกันในทุกๆวัน เช่นเดียวกับดวงอาทิตย์นั่นเองครับ ข้อต่อไปกันเลยข้อที่สาม
เพื่อนๆรู้ไหมว่าทำไมเรามองเห็นดวงจันทร์ได้ล่ะ A ดวงจันทร์สะท้อนแสงจากดวงอาทิตย์มายังโลก B ดวงจันทร์สะท้อนแสงจากโลกกลับมายังโลก C ดวงจันทร์มีแสงสว่างในตัวเอง
เก่งมากครับ คำตอบคือข้อ A ดวงจันทร์สะท้อนแสงจากดวงอาทิตย์มายังโลก เพราะจริงๆแล้วดวงจันทร์เป็นดาวเคราะห์ที่ไม่มีแสงในตัวเอง แต่รับแสงมาจากดวงอาทิตย์
ตอนกลางคืนเพื่อนๆออกมาดูพระจันทร์กันได้นะ ยิ่งในวันที่พระจันทร์เต็มดวงสวยมากๆเลย
พี่แว่นจะพาวิดดี้ออกไปดูดาวนะ
ว้าว น่าตื่นเต้นสุดๆเลย เอ๊ะ พี่แว่น นี่คืออะไรหรอครับ วัตถุใดในท้องฟ้าที่เรามองเห็นได้เฉพาะตอนกลางคืนกันนะ A ดาว B ดวงจันทร์ C ดวงอาทิตย์
คำตอบคือข้อ A ดาวครับ เพราะตอนกลางคืนไม่มีแสงจากดวงอาทิตย์มากลบแสงดาว ทำให้สามารถเห็นแสงดาวบนท้องฟ้าได้ดี ส่วนดวงจันทร์กับดวงอาทิตย์นั้นสว่างมากพอที่จะเห็นได้แม้ในตอนกลางวัน
วิดดี้ชอบมาดูท้องฟ้าเวลากลางคืน ดวงดาวระยิบระยับสวยงามมากเลยครับ
ข้อที่ห้ากันต่อเลย
เพื่อนๆคิดว่าเวลาอะไรที่เราจะเห็นดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์ และดวงดาวบางดวงพร้อมกันได้ A เช้ามืด B เที่ยงวัน C เที่ยงคืน
คำตอบคือข้อ A เวลาเช้ามืดครับ เพราะในเวลานั้นดวงอาทิตย์เพิ่งจะขึ้นแสงจึงยังไม่แรงพอที่จะกลบแสงจากดวงจันทร์หรือดวงดาวบางดวงได้
ท้องฟ้าในเวลาเช้าตรู่สวยมากๆเลย เพื่อนๆเคยเห็นกันบ้างไหมนะ
วิดดี้รู้ไหมว่ามีปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่ดวงอาทิตย์สามารถมองเห็นได้ในช่วงเที่ยงคืนหรือตลอดทั้งคืนในบางพื้นที่ของโลกด้วยนะ เรียกว่าดวงอาทิตย์เที่ยงคืนหรือ Midnight Sun ปรากฏการณ์นี้เกิดขึ้นเฉพาะในบริเวณที่อยู่ใกล้กับขั้วโลกเหนือและขั้วโลกใต้ เช่นในวงกลมอาร์กติก Arctic Circle และวงกลมแอนตาร์กติก Antarctic Circle ในขั้วโลกใต้ ปรากฏการณ์ดวงอาทิตย์เที่ยงคืนจะเกิดขึ้นในช่วงฤดูร้อนของขั้วโลกใต้ ซึ่งตรงกับฤดูหนาวในซีกโลกเหนือ
เป็นปรากฏการณ์ที่น่าทึ่งมากเลยครับพี่แว่น
ข้อต่อไปกันเลยครับ
ดาวดวงไหนเอ่ย มีลักษณะทรงกลม ขนาดใหญ่มาก มีความร้อนและแสงในตัวเอง จะเป็นดาวอะไรกันนะ A โลก B ดวงจันทร์ C ดวงอาทิตย์
แน่นอนว่าต้องเป็นข้อ C เพราะดวงอาทิตย์เป็นดาวฤกษ์ที่ใหญ่ที่สุดของระบบสุริยะ และมีพลังงานความร้อนมหาศาลในตัว แถมยังแผ่แสงสว่างจ้าออกมาได้เอง ไม่เหมือนโลกกับดวงจันทร์ที่ต้องอาศัยแสงจากดวงอาทิตย์
หากเพื่อนๆอยากเรียนรู้เพิ่มเติม สามารถดูได้ที่ช่อง Mahidol Kids วิดดี้ผจญภัยจากโลกสู่จักรวาล
มากันครึ่งทางแล้วนะครับ ไปต่อข้อที่เจ็ดกันเลย
ดวงอาทิตย์ โลก และดวงจันทร์ เพื่อนๆคิดว่าข้อใดเรียงลำดับขนาดของดวงดาวจากใหญ่ที่สุดไปเล็กที่สุดได้ถูกต้อง A ดวงอาทิตย์ โลก ดวงจันทร์ B โลก ดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์ C ดวงจันทร์ โลก ดวงอาทิตย์
คำตอบคือข้อ A ดวงอาทิตย์ โลก ดวงจันทร์ ดวงอาทิตย์เป็นดาวฤกษ์ที่ใหญ่ที่สุดในระบบสุริยะ ตามมาด้วยโลกที่เป็นดาวเคราะห์ขนาดใหญ่ และสุดท้ายคือดวงจันทร์ เป็นดาวบริวารของโลก มีขนาดเล็กที่สุดในบรรดาทั้งสามนั่นเอง โดยประมาณต้องเอาโลกมาเรียงกัน หนึ่งร้อยเจ็ด ดวง ถึงจะมีขนาดใหญ่เท่าดวงอาทิตย์ หรืออาจต้องเอาดวงจันทร์เกือบสี่ดวงมาเรียงติดกันถึงจะมีขนาดเท่าโลก
ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ
ข้อต่อไปกันเลยครับ
เพื่อนๆครับ วิดดี้มีข้อสงสัยเกี่ยวกับดวงจันทร์ เพื่อนๆรู้ไหมว่าข้อใดพูดถึงดวงจันทร์ผิดกันนะ A ดวงจันทร์อยู่ใกล้โลกมากกว่าอยู่ใกล้ดวงอาทิตย์ B ดวงจันทร์มีขนาดเล็กกว่าโลก C ดวงจันทร์มีแสงสว่างในตัวเอง
คำตอบคือข้อ C เพราะความจริงแล้วดวงจันทร์ไม่ได้มีแสงสว่างในตัวเอง ที่เรามองเห็นแสงสว่างของดวงจันทร์ได้ เป็นเพราะดวงจันทร์สะท้อนแสงจากดวงอาทิตย์มายังโลก ซึ่งระยะทางจากดวงจันทร์ถึงดวงอาทิตย์ยาวกว่าระยะทางจากดวงจันทร์ถึงโลกมากมาย โดยมากกว่าเกือบ สามร้อยแปดสิบเก้า เท่า
ถ้าเพื่อนๆอยากเรียนรู้เพิ่มเติมไปดูได้ที่วิดดี้ผจญภัยจากโลกสู่จักรวาลตอนที่ห้าได้เลยนะ
ในข้อนี้น้องๆลองสังเกตภาพแล้วช่วยวิดดี้หาคำตอบกันนะครับ
เพื่อนๆคิดว่าวิดดี้ต้องอยู่ตรงไหนของโลกระหว่างจุด A และจุด B จึงจะเห็นดาวเล็กๆระยิบระยับสวยงามบนท้องฟ้าได้
ใช่แล้วต้องเป็นตำแหน่ง B ครับ เพราะในเวลากลางคืนไม่มีแสงอาทิตย์มากลบแสงจากดวงดาว เลยมองเห็นดาวได้ชัดเจนที่สุด ข้อต่อไปกันเลย
เอ แล้ววิดดี้ควรตากผ้าในช่วงเวลาอะไร ผ้าจึงมีโอกาสแห้งเร็วกว่ากันนะ A กลางวัน B กลางคืน
คำตอบคือข้อ A กลางวัน เพราะความร้อนจากแสงแดดทำให้ผ้าแห้งไวและรังสีอัลตราไวโอเลตในแสงแดดยังช่วยกำจัดเชื้อโรคบนผ้าของเราอีกด้วย
ถ้าตากผ้าตอนกลางคืนอาจทำให้ผ้าแห้งช้าและมีกลิ่นอับได้ครับ
ข้อที่สิบเอ็ดกันแล้วไปลุยกันต่อเลย
โดยปกติช่วงเวลาไหนเหมาะกับการนอนหลับกันนะ A กลางวัน B กลางคืน
คำตอบคือข้อ B กลางคืนครับ การนอนหลับตอนกลางคืนทำให้ร่างกายของเราได้รับการพักผ่อนอย่างเต็มที่เพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับกิจกรรมในวันถัดไป
การนอนหลับที่เพียงพอเป็นสิ่งสำคัญสำหรับการเจริญเติบโต พัฒนาการทางสมองและสุขภาพโดยรวม หากขาดการนอนหลับจะส่งผลต่อการเรียนรู้ พฤติกรรม และอารมณ์ของเด็กได้ครับ
ข้อที่สิบสองกันต่อเลยครับ
แล้วถ้าวิดดี้อยากดูพลุหรือดอกไม้ไฟ วิดดี้ควรดูตอนกลางวันหรือกลางคืนดีล่ะ A กลางวัน B กลางคืน
คำตอบก็คือข้อ B ถ้าอยากดูพลุกับดอกไม้ไฟแล้วก็ควรดูตอนกลางคืนเพราะช่วงเวลาที่ท้องฟ้ามืดจะทำให้เราเห็นแสงและสีสันจากพลุของดอกไม้ไฟได้ชัดเจนกว่าตอนกลางวันที่มีแสงแดดจ้าที่อาจจะกลบแสงของพลุและดอกไม้ไฟได้
พลุและดอกไม้ไฟอาจสร้างความสนุกสนานและความตื่นเต้นในงานเฉลิมฉลองต่างๆ แต่หากไม่ระมัดระวังอาจนำมาสู่อันตรายร้ายแรงต่อร่างกาย เช่น อาจได้รับบาดเจ็บที่ผิวหนัง ดวงตา หู เกิดความเสียหายต่อทรัพย์สินและสิ่งแวดล้อมได้ครับ
ไม่ยากเลยใช่ไหมครับข้อที่สิบสามกันต่อเลย
ในคืนวันเพ็ญหรือวันขึ้นสิบห้าค่ำ น้องๆจะเห็นดวงจันทร์มีลักษณะรูปร่างอย่างไร A ดวงจันทร์เต็มดวง B ดวงจันทร์เสี้ยว C ดวงจันทร์ครึ่งดวง
คำตอบคือดวงจันทร์เต็มดวง วันขึ้นสิบห้าค่ำหรือวันเพ็ญฟูลมูน ดวงจันทร์จะโคจรมาอยู่ด้านตรงข้ามกับดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์หันด้านที่ได้รับแสงอาทิตย์เข้าหาโลก ทำให้เรามองเห็นดวงจันทร์เต็มดวง เมื่อดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้าทางทิศตะวันตก ดวงจันทร์จะขึ้นทางทิศตะวันออก เพราะฉะนั้นดวงจันทร์ในคืนวันเพ็ญหรือวันขึ้นสิบห้าค่ำ น้องๆจะเห็นดวงจันทร์มีลักษณะรูปร่างเต็มดวง อยู่บนฟ้าตลอดทั้งคืนและสว่างที่สุดด้วยนั่นเองครับ
เพื่อนๆ เคยเห็นพระจันทร์เต็มดวงกันไหมครับ สวยมากๆเลย
ข้อที่สิบสี่กันแล้วครับ
ตอนกลางคืนของวันแรมสิบห้าค่ำ น้องๆ จะเห็นดวงจันทร์มีลักษณะรูปร่างอย่างไร A ดวงจันทร์มืดทั้งดวง B ดวงจันทร์ครึ่งดวง C ดวงจันทร์เสี้ยว
คำตอบคือข้อ A ดวงจันทร์มืดทั้งดวง เพราะในวันแรมสิบห้าค่ำดวงจันทร์โคจรมาอยู่ระหว่างโลกกับดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์หันด้านเงามืดเข้าหาโลก และดวงจันทร์ปรากฏบนท้องฟ้าในตำแหน่งใกล้กับดวงอาทิตย์ แสงสว่างของดวงอาทิตย์ทำให้เราไม่สามารถมองเห็นดวงจันทร์ได้
ดวงจันทร์ของเราเนี่ยมีหลากหลายปรากฏการณ์มากๆเลยครับ
มาข้อสุดท้ายกันแล้วครับ
วันลอยกระทงมีความเกี่ยวข้องกับสิ่งใด A ดวงจันทร์ B ดวงอาทิตย์ C ดาว
คำตอบคือข้อ A ดวงจันทร์ เพราะในวันลอยกระทง ซึ่งตรงกับวันเพ็ญเดือนสิบสอง หรือวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบสอง ตามปฏิทินจันทรคติ ถือเป็นวันสำคัญทางประเพณีไทย โดยทั่วไปแล้วจัดขึ้นเพื่อเป็นการแสดงความสำนึกบุญคุณของแหล่งน้ำ อันมีความสำคัญต่อการดำรงชีวิต ในวันที่พระจันทร์เต็มดวงนั่นเองครับ ซึ่งแสงสว่างของดวงจันทร์เต็มดวงทำให้การมองเห็นดาวต่างๆบนท้องฟ้าทำได้ยากและไม่ชัดเจนเท่าวันเดือนมืด หรือวันแรมสิบห้าค่ำ
เพื่อนๆรู้ไหมครับว่าวันลอยกระทงเป็นประเพณีที่ชาวไทยจะทำกระทงใส่เครื่องสักการะไปลอยที่แม่น้ำเพื่อเป็นการระลึกถึงบุญคุณของน้ำที่หล่อเลี้ยงชีวิต เป็นการสร้างความตระหนักรู้ถึงคุณค่าของน้ำและการรักษาแหล่งน้ำและสภาพแวดล้อมให้สะอาดครับ เย้ ครบสิบห้าข้อแล้ว เพื่อนๆตอบคำถามกันได้กี่ข้อครับ
วันนี้เราได้เรียนรู้เรื่องท้องฟ้าและดาวกันไปมากเลยนะครับ เมื่อเราสังเกตท้องฟ้าจะพบว่าดาวที่สามารถมองเห็นในแต่ละช่วงเวลานั้นแตกต่างกัน โดยดาวที่มองเห็นได้ในเวลากลางวัน คือดวงอาทิตย์ และดาวที่มองเห็นได้ในเวลากลางคืน คือดวงจันทร์และดาวอื่นๆ
ซึ่งในแต่ละช่วงเวลาก็เหมาะกับการทำกิจกรรมที่แตกต่างกันออกไป เช่น การตากผ้าในตอนกลางวัน และการดูดอกไม้ไฟในตอนกลางคืน
หวังว่าน้องๆจะนำความรู้เรื่องท้องฟ้าและดวงดาวในวันนี้ไปใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันกันนะครับ
แล้วมาเรียนรู้พร้อมเกมสนุกๆด้วยกันอีกนะครับ วันนี้วิดดี้กับพี่แว่นต้องไปแล้ว บ๊ายบาย
บายบาย
ความรู้ทำให้ทุกอย่างเป็นไปได้ มหาวิทยาลัยมหิดล ปัญญาของแผ่นดิน